วิธีลงคลิป TikTok สำหรับมือใหม่ เอาแบบง่ายทำได้ชัวร์ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการลงคลิปบน TikTok แต่ก่อนอื่นขอบอกนะคะว่าสำหรับมือใหม่นะ ซึ่งใครที่ยังไม่รู้วิธีการลงคลิปก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ค่ะ อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่ TikTok ได้เลย จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามาแล้วให้เราไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางนะ กดจิ้มเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เรากดมาที่ตัวนี้ มุมนี้นะ เพื่อนำเข้าวิดีโอที่เราถ่ายไว้ กดแตะเข้าไป จากนั้นก็เลือกคลิปวิดีโอของเราค่ะทุกคน ติ๊กไปแล้วก็กดคำว่าถัดไป จากนั้นเราจะเห็นวิดีโอของเราแบบนี้นะคะ ขั้นต่อมาก็ให้เราไปที่ตัว เอ เอ ค่ะ A ใหญ่กับ A เล็กกดแตะเข้าไปและก็ใส่ประโยคค่ะทุกคน ว่าเราต้องการอธิบายหรือว่าใส่แคปชั่นอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ไหมอย่างเช่น ฝนตก ก็ใส่อีโมจิฝนตกเนาะ เดี๋ยวนะคะ ไหนดูซิฝนตกฝนตก ก็ใส่เป็นแบบนี้ โอเค จากนั้นก็ให้เราตกแต่งค่ะทุกคน ตกแต่งตัวหนังสือของเรา อย่างเช่นให้เรากดแตะไปที่ตัวนี้ หรือไปที่สี หาลองกดแตะไปสิ เห็นไหม พอเรากดแตะไปที่ตัวนี้นะคะ มันก็คือการเพิ่มขอบ เพิ่มพื้นหลังนั่นเอง ต่อมาสีเราต้องการให้มันเป็นสีไหนเราก็กดสี นะกดแตะเข้าไปใหม่ กดไปที่ข้อความเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามันเด้งออกแล้วก็กดคำว่าแก้ไข จากนั้นกดจิ้มไปที่สี โอเค มันก็จะขึ้นสีให้เราเลือก แล้วก็เลือกดูนะว่าเราต้องการเลือกสีแบบไหน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค จากนั้นให้เรามาที่ตัว A ค่ะทุกคน ตัว A ตัวแรกนะคะ กดจิ้มเข้าไปตัวนี้จะเป็นรูปแบบตัวอักษร รูปแบบประโยคหนังสือของเรา แล้วก็เลื่อนดู นี่ จากนั้นถ้าโอเคแล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดค้างไปที่ตัวหนังสือ หรือว่าข้อความของเราที่เราพิมพ์นะคะ เราจะย้ายไปที่ฝั่งซ้ายแล้วก็ลากมันขึ้นไปทางซ้าย หรือลากไปทางขวาแบบนี้ ต่อมา เราจะมาใส่เพลงกันทุกคน ก็ให้เรากดไปที่มุมบนค่ะ ปึ๊บ แล้วก็หาเพลงที่เราต้องการนะคะ หรือว่ากดค้นหาได้เลย นี่ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะคะ อย่างเช่นอ่านเดี๋ยวน้ำจะทดสอบ จากนั้นก็เลือกเพลงที่เราต้องการ ปึ๊บ เราฟังก่อนก็ได้นะคะทุกคน เปิดฟังบริเวณนี้นะ ถ้าโอเคแล้วก็กดติ๊กถูก จากนั้นกดแตะพื้นที่ว่างหน้าจอค่ะบริเวณนี้ปุ๊บ จากนั้นกดคำว่าถัดไป ขั้นต่อมาเราจะมาใส่เพิ่มคำอธิบายนะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์ก็อย่างเช่น วันนี้ฝนตก แบบนี้ ต่อมาใส่แฮชแท็กค่ะ ลืมไม่ได้เลย เกี่ยวกับอะไรเราก็ใส่ไปนะคะ ฝนตกเราก็ใส่ไป แบบนี้นะ จากนั้นกดแตะพื้นที่ว่างหนึ่งที่ ปุ๊บ และต่อมาค่ะทุกคนให้เราดูก่อนนะว่าเราเนี่ยตั้งค่าตรงนี้เป็นอะไร ของน้ำขึ้นเป็นทุกคนสามารถดูโพสต์นี้ได้ แต่ถ้าหากของใครที่ไม่ขึ้นว่าทุกคนสามารถดูโพสต์นี้ได้ให้เปลี่ยนนะคะ ทุกคนให้เปลี่ยนเป็นสาธารณะนะ ซึ่งก็กดแตะเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็กดเลือกเป็นคำว่าทุกคน จากนั้นก็กดโพสต์ได้เลย เพราะถ้าหากเราไม่กดคำว่าทุกคน นั่นแสดงว่าก็จะเป็นเฉพาะคนที่เขามาติดตามเราหรือว่าเพื่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะโพสต์เอ่อถึงจะเจอสิ่งที่เราโพสต์ไปเมื่อสักครู่ได้ นั่นแสดงว่ามันก็จะส่งผลต่อยอดวิวของเรา ทำให้ยอดวิวของเราไม่สูงนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ